สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันจันทร์ที่ แปด มีนาคม สำหรับเมื่อวานนี้นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรามีฝนค่อนข้างหลายพื้นที่นะครับ แล้วเรามาดูกันว่าวันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราจะมีฝนมากขึ้นหรือน้อยลงอย่างไร เริ่มต้นด้วยแผนที่ความกดอากาศระดับผิวพื้นจะพบว่าในวันนี้นะครับ หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ที่ปกคลุมประเทศไทยตอนนี้ได้หายไปแล้วนะครับ แล้วก็มีบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางนะครับ แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรา แต่ว่ายังมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมอยู่ ซึ่งจะมีผลทำให้วันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ ต่อไปมาดูภาพถ่ายดาวเทียมจะพบว่าในวันนี้จะเห็นว่ามีเมฆนะครับที่เป็นสีขาวนะครับ ปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับ ค่อนข้างมาก ซึ่งจะทำให้วันนี้อุณหภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับ จะตอนกลางวันจะไม่สูงมากนัก แล้วก็จะมีฝนเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ครับ ต่อไปมาดูภาพภาพเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นนะครับ จะพบว่าในช่วงบ่ายๆนี้ครับ ก็จะเห็นว่ามีกลุ่มฝนเกิดขึ้นนะครับ อยู่แถวจังหวัด สกลนคร ร้อยเอ็ด แล้วก็ มุกดาหารครับ ต่อ ต่อไปมาดูเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครนะครับ จะพบว่ากลุ่มฝนนะครับ ก็อยู่ตำแหน่งเดียวกับเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่น ก็คืออยู่แถวจังหวัดสกลนคร ร้อยเอ็ด แล้วก็มุกดาหารครับ ต่อไปมาดูพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวันนี้นะครับ ก็จะให้ภาคตะวันออกเฉียงตอนบนของเรา มีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ และก็มีลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย อุดรธานี หนองบัวลำภู ขอนแก่น มหาสารคาม แล้วก็ชัยภูมิ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดวันนี้นะครับ จะให้อยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งอุณหภูมิอาจจะไม่ค่อยสูงนักในบางพื้นที่ เพราะว่ามีเมฆปกคลุมค่อนข้างมากนะครับ และอุณหภูมิต่ำสุดพรุ่งนี้เช้านะครับ จะให้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูรายจังหวัดจะพบว่าอย่างจังหวัดขอนแก่นนะครับ อุณหภูมิสูงสุดวันนี้อยู่ที่แค่ ยี่สิบแปด องศานะครับ เพราะว่าเมฆปกคลุมอยู่ แล้วก็มีฝนตกในช่วงเช้า ส่วนอุณหภูมิสูงสุดนะครับ จะอยู่ที่จังหวัด นครพนมนะครับ เพราะว่าในวันนี้นะครับ เมฆจะไม่ค่อยปกคลุมที่นั่นมากนัก ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดพรุ่งนี้เช้าจะให้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ ต่อไปมาดูการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วงนี้ยังคงมีฝนตกอยู่ ซึ่งจะมีผลทำให้การสะสมของฝุ่น พี เอ็ม มีค่าค่อนข้างน้อยนะครับ ก็ ก็ดังนั้นก็ไม่เป็นอะไรต่อสุขภาพใดๆนะครับ ก็ประชาชนก็สามารถมาออกกำลังกายกลางแจ้งได้สำหรับสรุปพยากรณ์อากาศวันนี้นะครับ ก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ ดังนั้นก็ขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงด้วยนะครับ และติดตามพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน